อืมหมูน่าหอมเลย
บักนาวแม่น้อย
น้ำแป้นมี
น้อยๆแม่
ไหว
เด้อจ้ากินข้าวกันเถอะ
น้อยน้ำไหล
หอมคักหอมแน่ ของแซ่บบ่ อันนั้นบ่ใส่บักพริกเลย
เออพี่ผมให้หน่อย
หัวอยู่ หัวนิดหนึ่ง
มาเพชรหนู
อืมน่าสิแล้วเบาหวานเนี่ย
เบียก อร่อย เห็นเพิ่นญาติกินอยู่อั่นยามกับปูแม่โอ้ยยิงยางยิงยาง
เนี่ย
ปีนี้ไม่เห็นว่ะปีนี้ไปสวย
เพื่อนยากิน
เมื่อเพิ่นไปไหวน่ะ ไหวแล้วเพิ่นก็มา แม่คนจำกันเด็ดออกมาให้หมด
ผู้ใด
คนกินตัว
ผู้ใดเป็นผู้
ผู้ใดกินก็เป็น
ผู้ใดเป็นแม่ตาจำ
มันสองคนพุ่น
อ่ะ
บ้านใดบ้านพระหัสบอก
ฝนมาทางไหน
อ๋อเพิ่น
อืม
เราไม่ได้อำเลยแล้วเสื่องรุ่น เอาผักมาให้เลย
ถามบ่ผุนมาทางไหน
อืมมันเที่ยงน้ำดินี่มัน
อยากเสียง
ต้มน้ำเนี่ย
เสียงหัวไก่เสียงหยัง
อืมจ้า
อันนั้นต่างหาก
หัวไก่ข้างไก่จ้ะ
งานต้มน้ำ
ต้องเดี๋ยวเป็นคนต้มหยัง
อืมก็แล้วนั่น
ให้บ่เพื่อน
นี่หมอน้ำผมนี่มัน
มันมีที่ข้างข้างไก่ตัว
เบิ่งคือกันไม่ทันกันเลย ไก่กับเบิ้ง หมอกับเบิ้ง ไม่เห็น
เผ็ดบ่
บ่ อิ่มน้ำ
นั่นแหละ สามพี่น้องใส่นี่จังซี่แหละ อืมสดลงไปสิบนาทีคอแห้ง
นี่นะ
ร้านสามพี่น้องต้มไข่บ้าน <laughs> แซ่บบ่แซ่บแม่ หม้ออันนึงแม่สดจนเบิดแม่
อืม
มันเฮ็ดรสจัดเลยมันเผ็ดเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด
แก้ม
นัวๆอืม
แก้มเรา
คนเต็มอยู่นั่น
เอิ้นน้องมานำแน่น่ะมันอยู่บ่
รสจัดว่ะอาหาร
ปลาหมึก
เห็นรสจัด อาหารในสารรสจัด
ฮะ
ดีมาก
หาเกิน เออซีซุ่มหาซุ่มก้องแก้งก้องแก้งเลย
ตั้งเขา
ไอ้เหรอ
ที่แม่ตำเหรอ
นี่แม่ตำแล้ว
แซ่บเผ็ดพร้อม กินไปเลย
นี่อันนี้น่าใส่ใบพิเศษน้ำสดเบิ้ง
อืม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 
มากเลย
ให้ไหล
ฮะ
ได้ยังก็หน่อยเถอะ
ใช่หนุ่มเดียวเลยใช่ท่านนี่
โอ้ เป็นยาอย่างเงี้ย
มันเป็นยาผสม
พ่อแม่อัดไปแก้วหนึ่งแล้วยังนอนบ่ดีเลย
แก้ไป
แล้วเกมแห้งน่ะ
เอ้ยยายตื่นบ่ไปย่านแต่นอนนั้นบ่ตื่นมื้อเช้าไปส่องเบิ่ง
อ่าก็กินยาวันนั้นหนึ่ง
อื
ยาก็ยายานอนหลับไปแล้วนะยาไอ้นั่นยาบำรุงมันไม่สายตา
ม มันแก่ค่ะแก่แม่แท้ๆ
แค่นั้นแปดสิบกว่าปีแปดสิบเก้าสิบนะ
เฮ็ดจั่งใด
แปดสิบหกแปดสิบเจ็ด
มันก็อันนี้โพดดอก เสียสุขภาพดีนอนบ่หลับ
หลับหลับ
นอนหลับยาก
หลับดีอยู่บ่หลับยากดีหลับนอนหลับเลย
อืม
มันได้คนเดียวมาเที่ยงคืนกัน เที่ยงคืนแล้วนอนนี่บ่หลับอีกเลย แล้วนอนหัวค่ำพ้น
ลองไปทาง
นั่งอยู่หั่นเถอะ
นอนตี
เอาเอาไปดูไปทางอีน่ากับอืมจูน
สองทุ่มกว่าก็นอนก็นอนแล้ว
เรากินอยู่
พ่อใหญ่เรากินอยู่บ่
กิน
ผัดปลาดุกอ่ะ
เราหยิบอยู่หั่น เอามาอย่าง
ให้พริกแกงแล้วก็กินไหม
ให้ให้ชิมได้หมดน่ะ
เจียวใส่บักนาวสิ
ใช่
เค็มหรือเค็มหรือค่ะ
นิดเดียว
จัดให้หน่อยวะ
เนี่ยพี่รู้จักเหรอ
บ่ล่ะเอาไปบักพริกมาใส่ไปบ่เผ็ดเด้อ
มันสมบูรณ์เลย
เข้มบ่
น่าใส่นิดเดียว
เอาเข้ม
มันเค็มดอก
อืม
มันเค็ม
แล้วมันกินเข้ม
มันเค็มเลยโลโลอยู่
รสไม่ได้ถนัดเพราะว่ามันมันเข้มกูบ่นั่นอาหาร
เป็นหยังเขาเรียนละ
กูกินข้าวใหญ่เลยจังแซ่บ สดยอมๆเลย
น่ะกินลาบเป็น
อืมแกงจืดนะมันเค็ม
ต้องกินลาบเลยเลย
เออแค่เอาละ ก้อนไหนแล้วกิน
กินมันถึงกันหลาย
อืมแล้วเขาอย่างนี้ได้จานเดียว
จานเดียวจานเดียวเนี่ย
เข้ม เข้มกูกินไม่ได้แล้วก็มีรสเข้ม รสจืดกูบ่ว่าเลย
มันก็มาเฮานี่ เหมือนน้ำผู้สาวสิ
มื้อเช้าเอิ้นมาเห็นเลยนะยาย มันไปไสอยู่
มันในวัด
ว่าผู้ใดฟันหัวมันบางสี่ทุ่มห้าทุ่มค้างหญิงหญิงหญิงอยู่
หาเชิงกันยับออกมือ
ได้ได้ตัวแม่ก็ฟัง
แจงอย่างด้วยแจงไปวุ่นอ่ากูว่ามันกิน กินสวยอยู่เขาเรียกมา
พี่จ๋า
มาจำเขียน
กินยังไงนี่กับปุ่นทั้งของ
นี่
กินโลด
รถ
อืมผสมผสานกัน
กินนั้นหมด
เอาสอนนะ อืม หวาน
ฟิวนี้บ่ละฝนใจ
อ่าข้าวหวานน้ำมันอ่ะ หวานน้ำมันตกมันเลย